สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายที่ฮักแพงสู้มองสู้แจค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดน ที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หาอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พามาเบิ่งการเย็บบายศรีเนาะค่ะ การเย็บบายศรีในมื้อนี้ ค่ะก็สิ เฮาก็สิเตรียมสำหรับมื้อ ที่เอาพระขึ้นแล้วนะคะเพิ่นเอิ้นว่า มา บายศรีพระ ในมื้อศรีพระค่ำที่ผ่านมาเนาะค่ะ ทางเอื้อยเพิ่น ก็เตรียมใบตองเนาะค่ะตามเตรียมใบตองไง เฮ็ดบายศรี เพื่อสิ ผูกแขนบายศรีพระเทิงพระพุทธรูปเทิงพระคุณเจ้าในวัดเนาะค่ะเทิง พี่น้องปองปายที่ รดน้ำสรงน้ำเล่นน้ำกันแล้ว ก็สิมีการ มาคารวะในมื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับผู้ติดธุระปะปังค่ะก็ฝากดอกไม้ธูปเทียน เข้าไปร่วมพิธีนำเพิ่นค่ะลิงลีก็ ติดธุระเนาะค่ะก็ ฝากไปคือกันค่ะในมื้อนี้ แต่ก็มีภาพมาให้เบิ่งให้ชมค่ะ ตามมาเบิ่งมาชมกันค่ะ
ก็สองสามปั๊มพากันหัว
ยินบ่ได้ยินได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่
ข่อยก็เลยถามว่าอันชุ่มกันหัวนี่ รู้จักภาษากันอยู่บ่อะจักแล้วเรา จักบ่
ยินแน่บ่ได้ยินแน่
ไปย้อนว่าห่วยกูก็เบิ่งแต่ปากเล่านั่นเดียวว่าซั่น
<laughs>
บ่ให้หัวสิได้ได้
โอ้ มันบ่เข้าเฮ้ย ข้อยคือบ่มันคือบ่เข้ามันมอดจอมันบ่
จักเข่งบ่ได้เขา
เออ
เจ้านี่เราขั้นนั่นไปเปลี่ยน ไปป้ายาง เจ้าขั้นนี่ไปเปลี่ยนยังไง
มันยังจะได้ขี่รถสอบบ่ได้มันรถ
เออก็เลยค่อยอยู่นะไอ้ผม เขาก็ป่า
มันรถไปเรื่อย
ไปงานทุก
เว้ยใจอยู่ที่คุณน่ะ
เมื่อนี้คือสิเบิดแล้ว
บ่ชี นี่เผยใจอยู่ที่คุณน่ะ
น้องคนน้อยคนน้อย
อืม
เรื่องที่สอง เขา
ค่ะ มือเตรียมบายศรีนี่ค่ะ ลิลลี่ก็เป็นได้แค่ตัวซอยเนาะค่ะ ยังบ่มีฝีมือแก่กล้าค่ะ คือนี่คือพี่สาวนิ่มกับป้าคือเฮา เพิ่นก็เป็นผู้เฮ็ดอยู่ประจำทุกปี มีพิธีบายศรีพระ เพิ่นสองคนเพิ่นก็สิมาตุ้มมาโฮมมาซอยกันค่ะ ลิลลี่ก็มาซอยแค่มาจับจีบใบตองให้เล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ยังบ่เก่งนะคะ ยังฝึกหัดอยู่ค่ะ
ปานเสียงมันฮ้อเนาะ มันดังสิ
โอ้ย มาด้วยกระต่ายก็มีศักดิ์ศรีเด้อ <laughs> บ่แม่นสิตายแนวอื่นเด้อ มันก็ดี มีศักดิ์ศรีเด้อ มันก็งึดมันอยู่ หนหน่อยบ่มีหลายเฮาเถื่อ เฮาสิเป็นหยัง
ค่ะ นี่ก็เป็นบายศรีฝีมือป้านิ่มเฮาเนาะค่ะ ป้านิ่มของป้านิ่มของป้าคือคนละพานเนาะค่ะ เพิ่นได้แบ่งกันว่าเฮ็ดคนละพาน ป้านิ่มก็สิเฮ็ดสองพานสำหรับของพระพุทธรูป แล้วก็ของพระคุณเจ้าเนาะค่ะ ส่วนป้าคือเฮ็ดพานหนึ่ง เพิ่นรับผิดชอบไปเนาะค่ะ
แต่ว่าย่ามเรื่องเฮ็ดนะ ตั้งแต่ร่มนะ
จักสิ
นี้ครับ
เฮ้ย เอาคือเฮ็ดเกิด
ไปไสคะ
บุญหาบุญครับ ไปมาวัดครับ บุญหลายมานี่เนี่ย นักบุญนะตอนเขานะครับ นี่จะบุญก็
ตอนออกที่ว่าหนักกว่าเก่าบ่จ๊ะ
นักบุญนักบุญครับผม
ไปเด้อ ไปเด้อ ไปไหม มาหาบุญนี่จะโจมนี่
ค่ะ นี่ก็เป็นพานบายศรีที่เฮาเฮ็ดไว้แต่มื้อก่อนแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมาประดับประดา สิมีฝ้ายผูกแขน มีข้าวต้ม มีไข่เนาะค่ะ
ญาณ มีบุญญาสมภารเรืองโลก พ้นจากโศกโอฆะสงสาร ให้ได้ถึงนิพพานบ่อนประเสริฐ เลิศล้ำกว่าหมู่เทพา ขอให้มีปัญญาดังพระสารีบุตร มีฤทธีบริสุทธิ์ดังพระโมคคัลลา ยามไปมาได้คล่องแคล่วสำเร็จแล้วคือพระอรหันต์ มนุษย์กุมภัณฑ์คันธยักขา ครุฑนาคนาคาเทพาอารักษ์ทั่วโลก ทรงผู้พากันมาอยู่บูชา นำเครื่องกิริยามานบนอบ สุดเขตขอบจักรวาล นำเครื่องบรรณาการมาแทบเท้า ให้พระสงฆ์องค์เจ้า พร้อมเหล่าสามเณร เป็นผู้มีคุณอันประเสริฐ เลิศด้วยจตุพร ยืนเดินนั่งนอนหรือไสยาสน์ ปราศจากฝูงหมู่โพยภัย สมดังความตั้งใจทุกประการเทอญ
สาธุ
ค่ะ นี่ก็เป็นผู้ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นไวยาวัจกรวัดของวัดเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็สิพาเฮ็ดพาทำค่ะ พาพรขวัญให้ของพระเฮาเนาะค่ะ ค่ะ ในขณะนี้เนาะค่ะ พระอยู่ในวัดก็เหลืออยู่สองรูปค่ะ หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้า เพิ่นก็ธุดงค์ไปทางอื่นเนาะค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่พระอยู่สองรูป คือพระที่เก่าแก่ของบ้านเฮา อยู่ประจำวัดเฮามาแต่ไหนแต่ไรค่ะ เป็นคนบ้านเฮาเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือญาติโยมก็สิมี หลังจากสวดขวัญให้พระคุณเจ้าเฮาแล้ว ญาติโยมก็สิมาผูกให้พระของเฮาเนาะค่ะ นี่คือเพิ่นเอิ้นว่าบายศรีพระค่ะ พระก็สิอยู่ในวัดเฮาด้วยความร่มเย็นเป็นสุข บ่ว่าสิเป็นญาติโยมเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือพิธีหลังจากสรงพระแล้วเอาพระขึ้น เพิ่นก็สิมีการบายศรีพระคารวะเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ ทุกการเบิ่งการชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย